ชื่ออมรรัตน์รัตนใหม่ค่ะ จาก สาขาเทคนิคการแพทย์ค่ะ คณะสหเวชศาสตร์ค่ะ
ครับวันนี้ผลงานของเราเป็นผลงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ค่ะ เป็นการพัฒนาโมเดลปัญญาประดิษฐ์ค่ะ ที่ใช้ในการ ตรวจจำแนกวินิจฉัยโรคมาลาเรียค่ะ จากภาพฟิล์มเลือด
อืมครับทำไมเราถึงมีความสนใจกับผลงานชิ้นนี้ครับ
ค่ะที่มาเลยก็คือปกติแล้วค่ะโรคมาลาเรียเวลาตรวจวินิจฉัยที่เป็นมาตรฐาน ก็จะเป็นการดูภาพฟิล์มเลือดในกล้องจุลทรรศน์อะค่ะแต่ทีนี้คือวิธีการตรวจก็คือจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจเพราะว่าลักษณะเซลล์มันก็จะดูยากนิดนึงแล้วก็ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานค่ะเราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะเอา AI เนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแล้วก็เอามาเหมือนเอา ภาพฟิล์มเลือดอะค่ะไปฝึกสอน AI ให้เขาเรียนรู้แล้วก็สามารถ detect ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับกระบวนการศึกษาเบื้องต้นของเราตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วครับผลมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็เริ่มจากเราก็มีการรวบรวมข้อมูลเพื่อเอาไป train โมเดลก่อนแล้วก็ได้โมเดลออกมาแล้วก็เอาพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันค่ะตอนนี้เราก็ได้โมเดลที่ดีที่สุดออกมาแล้วค่ะแล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันต่อไปค่ะ
อืมครับแอปพลิเคชันตัวนี้คือเราก็ยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าเอาไปทดสอบอะไรใช่ไหมครับหรือเป็นแบบแอปพลิเคชันต้นแบบไปแล้วสักประมาณ
ใช่ค่ะเป็น prototype ค่ะ
อืมครับกับความร่วมมือในครั้งนี้ครับเราได้มีส่วนร่วมกับอาจารย์คณาจารย์ท่านไหนบ้างครับ
ใช่ ค่ะก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาหลักค่ะเป็นอาจารย์ทิพวรรณสังขพงศ์ค่ะก็จะท่านก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องมาลาเรียค่ะก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการตรวจการเลือกในการแบบ เป็นแนวทางในการทำเงี้ยค่ะแล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาร่วมเป็นอาจารย์ทิติพงษ์แก้วเหล็กค่ะก็จะ
อืม
อาจารย์จะเชี่ยวชาญเรื่อง AI ค่ะก็จะให้คำปรึกษาได้ดี
อืม อืมครับในช่วงที่เราได้มีการทำการศึกษานี้ครับเราเจอปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างไหมครับแล้วก็เราได้ผ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ยังไงบ้างครับ
ก็มีบ้างค่ะเล็กๆน้อยๆเพราะว่าด้วยความที่ field ที่พวกหนู3คนเรียนนะคะก็จะเป็นเทคนิคการแพทย์เลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับ AI ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเริ่มเรียนรู้ใหม่ไปพร้อมๆกันทั้ง3คนแล้วก็ มีการปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาร่วมค่อนข้างเยอะค่ะ
เหตุผลที่เราสนใจมาศึกษาที่ คณะนี้สาขานี้จุดเริ่มต้นอะไรคือแรงบันดาลใจของเราครับ
ก็มีความสนใจในสายสุขภาพอยู่แล้วค่ะแล้วก็ถ้าสำหรับตัวหนูคือหนูตัดแพทย์พยาบาลออกเพราะว่าด้วยความที่ field งานมันหนักเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาสนใจใน
อืม
part MT เพราะว่ามันเพิ่งมามีบทบาทบูมมากขึ้นหลังโควิดเงี้ยค่ะ
อืมเราก็เลยมาสนใจทางด้านนี้นะครับทีนี้น้องอีก2คนเดี๋ยวให้แนะนำตัวได้เลยครับ
ค่ะ ชื่อนวศาสตร์สมใจค่ะ จากภาคเทคนิคการแพทย์ค่ะ
ครับน้องอีกคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับชื่อณัฐวุฒิใจเอื้อจากภาควิชาเทคนิคการแพทย์ครับผม
ครับเหตุผลที่เราทั้งสองคนสนใจมาศึกษาที่สาขานี้นะครับของน้องคือเหตุผลอะไรครับ
ก็เริ่มจากสนใจในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ แล้ว MT ก็เป็น part หนึ่งที่สำคัญต่อสายวิทยาศาสตร์สุขภาพเหมือนกัน แล้วก็สามารถทำงานได้หลากหลายค่ะ ไม่ได้หนักจนเกินไป ไม่ได้มีความกดดันเท่ากับคณะแพทย์คณะอื่นอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างโอเคค่ะ สนุกค่ะ
ครับน้องอีกคนละครับ
ก็ในช่วงมปลายครับผมเป็นคนที่ชอบทำปฏิบัติการทำแลบอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็ในช่วงที่โควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ กระแสเกี่ยวกับสายงานเทคนิคการแพทย์ครับก็มีความสนใจแล้วก็มีความ มันเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เลยสนใจแล้วก็อยากลองทำในสายงานนี้ครับผม
ครับในเบื้องต้นน้องทั้งสองคนได้มีส่วนร่วมกับผลงานชิ้นนี้เบื้องต้นเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ก็จริงๆทีมเราก็ช่วยกันในทุกขั้นตอนค่ะตั้งแต่เริ่มรวบรวมข้อมูลเริ่มคัดกรองข้อมูล รวมถึงการกำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราทำด้วยกันทุกขั้นตอนส่วนใหญ่ก็จะเป็น สองคนแรกก็จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่เรื่องข้อมูล train โมเดลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกคนนึงก็จะไปดูเรื่อง prototype application อะไรเงี้ยเพราะว่าจะมีคนนึงที่เก่งด้านแอปพลิเคชันมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ในเรื่องการหาข้อมูลที่มาอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามศึกษาหาข้อมูลทบทวนวรรณกรรมเยอะมากๆพอสมควรกว่าจะได้รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเหตุผลปัญหาที่เกิดขึ้นกว่าจะรู้เราก็ทดลองกันมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ครับในส่วนของน้องนะครับมีส่วนร่วมกับผลงานชิ้นนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ ผมจะดูแลในส่วนของ Prototype ของแอปพลิเคชันผมก็มีการศึกษาแล้วก็หาข้อมูลว่าวิธีการทำเป็นยังไงบ้างซึ่ง รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ใหม่มากก็ลองพยายามช่วยกันปรับปรุงหา Prototype ที่ดีที่สุดเพื่อจะนำไปใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันครับผม
อืมครับในส่วนของน้องทั้ง3คนครับจากที่เราได้มีการศึกษาผลงานชิ้นนี้ครับในมุมของเราคิดว่าเราได้องค์ความรู้ใหม่เกี่ยวกับประเด็นไหนแล้วก็เราอยากจะสื่อสารถึงประชาชนยังในเรื่องไหนประมาณไหนบ้าง
อย่างแรกเลยคือเรื่องความรู้เรื่อง AI ค่ะเรื่องเพราะว่าตอนแรกเราก็อาจจะมอง AI เป็นเรื่องค่อนข้างไกลตัวจากสายสุขภาพเนาะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ไปรู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาแต่พอมาทำจริงๆเราได้องค์ความรู้ใหม่มากเรารู้ว่า AI เนี่ยมันก็คล้ายกับมนุษย์คนหนึ่งที่แบบเราสอนเขาตั้งแต่เด็กจนโตขึ้นมาอะไรเงี้ยให้เขามีความรู้ให้เขามีความรู้แบบที่เราต้องการให้เขาจะรู้อะไรเงี้ยค่ะก็แบบมี ลองผิดลองถูกอะไรอย่างงี้ค่ะก็เป็นความรู้ใหม่ที่ได้ขึ้นมาและอีกอย่างก็คือการนำไปใช้ใน ทางคลินิกจริงๆอะค่ะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วที่เรามองว่ามันไกลตัวแต่จริงๆแล้วมันแทรกสอดแทรกอยู่ในหลายหลายงานหลาย field หลายรูปแบบเลยค่ะในชีวิตจริงซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆถ้านำไปใช้และพัฒนาต่อได้ในอนาคตค่ะ